แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองศูนย์ครับผม ตัวเน้น สองเก้า กับ ศูนย์สี่ นะครับ เด่นสองรองศูนย์เน้น สองเก้า กับ ศูนย์สี่ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่เก้าครับผม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสองครับผม เด่นสองรองเป็นศูนย์นะครับ เด่นสองรองศูนย์ครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้สอง สอง เก้าครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ครับผม แปดศูนย์สี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาสอง สอง เก้าครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็แปดศูนย์สี่ครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสองครับผมเด่นสองรองศูนย์เด่นรองรวมกันสองศูนย์ครับผม เด่นสองครับเด่นสามตัวสอง สอง เก้าครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้สอง สองครับผม สอง สองกับสอง เก้านะครับ รองศูนย์ครับผมรองศูนย์รองสามตัวแปดศูนย์สี่นะครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้อ่าสองตัวเด่นมีสองศูนย์นะครับผมสองตัวรองก็จะแปลงเป็นศูนย์ศูนย์ด้วยครับผม แล้วก็ศูนย์สี่ครับ สุดท้ายเลยศูนย์แปดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผมแปดสี่ครับ แล้วก็ตัวกันจากชุดเด่นครับผมชุดเด่นมีสองเก้านะครับผมตัวกันเราก็จะเป็นตัวแปลงครับผมเก้าเก้านะครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองศูนย์ครับผม เด่นสามตัวสอง สอง เก้ารองสามตัวแปดศูนย์สี่ครับผม เด่นสองรองศูนย์นะครับเด่นสามตัวสอง สอง เก้ารองสามตัวแปดศูนย์สี่ครับผม เด่นสองตัวครับผมสองศูนย์ สองสอง สองเก้า รองสองตัวศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์แปดตัวกันเป็นแปดสี่กับเก้าเก้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับสองศูนย์ สอง สอง สองเก้า รองสองตัว ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ตัวกันเป็น แปดสี่ กับ เก้าเก้า ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสองรองศูนย์นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสองรองศูนย์ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สองเก้าครับผม สองเก้ากับศูนย์สี่นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สองเก้ากับศูนย์สี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ